สวัสดีครับ DUM TV ผมวันนี้มาใส่ลอบครับ มองไหนนะ
ไปพี่แล้วเนาะ
ไม่น้ำไหลครับ น้ำไหลกว้างพร้อม หญ้าไหลพร้อม ปลาน่าจะมาอยู่เนาะ ลอบเป็นลอบสปริงครับพับได้ ลักษณะไม้
ทางไหนทางพี่บอก
ครับผม เอามุมนี้ไหมยัน มุม แถวมุม ใส่ลอบทั้งหมด15หลังนะครับ เดี๋ยวใส่เบิ่งจักหาหลังกันนะครับเดี๋ยวมื้อเช้าเจอกันครับ มื้อเช้าเจอกันตอนมายามนะครับผม ใส่เบิ่งจักหาหลังกัน นะครับ โอเคครับมื้ออื่นเจอกันตอนเช้าครับผมต่อมายามว่าจะได้ปลาจักโตเลยครับจะได้หยังแน่เนาะ ครับเจอกันตอนเช้าครับ ครับเดี๋ยวมายามรอบที่ใส่ไว้ครับ ว่าได้เท่าไหร่ เดี๋ยวโต
ถือบ่เนาะส่วนมากสิเข้าแน่นอนลูกพี่
เออ ตะกระปู
กระปูครับกระปู
ได้กระปู อ่ะ
ตัวหนึ่งบ่
ปูจะมันหนีมือวะเนี่ย
ครับยังมันนี่
โอ้
เย้
ว่าแล้ว
โอ้ลูกพี่มันกัดเราตัวนี้
เออ นี่ดอกมา
โอเคครับได้
เออ
ปูตัวหนึ่ง
ปูตัวนึง
โอเค
ทิ้งไว้ก่อนจะได้ยังมาเก็บทีหลัง ทิ้งเท่านี้ละ นี่หมดตัวหนึ่ง รอ
เขาใส่ไป มื้อเช้าหรือเมื่อวาน
โอ้ยหลายมือเออมือว่านมั้ง
วานเนาะ
เออ
วานนะมื้อเช้า แม่นบ่ลูกพี่
เออพอดีพระเอกเข้าไปงานมากครับเซ่ๆจังหน่อยแน่ <laughs> เอาอย่าเลยเพิ่งไปซอยงานเขาเจ้ามาอุ้ยป่ายัง
โอ้ โอ้ไปเอา
ป่าคอ
วัน
<laughs> ไปเข้าไปซอยงานมาเมื่อกี้ <laughs> เซ่จังหน่อยเนี่ย
ปาดลูกพี่หัว
เออ เอา อุ้ยปลาคอใหญ่อยู่เนาะ
ครับปาด
ใส่งามอยู่
ก็ลูกพี่ว่าผมขอได้นี่
เออ
<laughs> ปาดตัวนี้ครับตัวนี้ โอ้ย
ปลาคอ บ่ใส่พุ่นจะตกน้ำนั่นน่ะนั่นน่ะ
ทดสอบฝีมือยังบ่
เออโอเค
นี่ครับพี่น้องยังเห็น
งู นี่เติบอยู่
โอ้ครับ
คักอยู่ ใส่งานเขาเจ้ามากครับงานบุญ ได้บ่ ฟึบฟึบเปื่อย
เอาอีกแล้วบอล
ปลาคอ
โอเค
ใส่
เย็นพร้อมโอ้โม้แมน
โอ ยยันนี่งูเดี๋ยว
เอ้ยโอ้ยยังแลบลิ้นอยู่
แล้ว <laughs> แล้วลิ้นอยู่นะ
ครับ
ปลาคอพร้อมนะ
โทษด้วยครับเด้อเดี๋ยวเจ้างูออกก่อน
เอางูก่อน แต่ปลาคอพร้อมครับตัวนึง ปลาคอตัวนึง งูยังอ่ะมันจะกัดมือได้นะ โอ้ย
มันกัดประหัน
เหรอ งูป่าอ่ะ
บอกเลยลูกพี่เอาเปล่ากันเนาะ
เปล่าก่อนจะได้อ่ะ
ครับบึงป่ากับงูเด้อ นะมาขับสลิงละ
กับสปริงโอ้ย
เอาบอลจับไปบอลปุ๊บเรียบร้อยครับ
เอาแม่บอล
ก่อนของแท้
ใส่อะไรเพิ่มปลาคอดู
ครับเฮ้ยเบิ่งหน้าไอ้บอล้นะ
โอ ใส่เลยใส่เลย
เอ๊ะลูกพี่
โอ้ยเอากัดแล้วนะ จะได้ออกนี่
ออกแม่
ได้อยู่บ่ได้อยู่บ่
ดึงออกแล้วแม่
บอลดึงออกบ่
ดึงแม่
ยัง
ก่อนนะเฮ็ดเล่นไร
จับขังจับขังนึงไง มันเจ็บด้วยนะเจ็บด้วยนะเจ็บอยู่บ่
กำลังกิน
โอ้
บ่เข้าดอก
บ่มีหยังครับ
ใส่ ว่าเป็นยังบ่
บ่มีหยังมีแต่ขี้ตม
โอ้
เอาลูกพี่ผมจะออกตั้งหากเด้อ มันออกบ่ได้มัน
เอาง่ายเดี๋ยวเอาที่หลังก็ได้อะว่างก่อนก่อนอ่ะว่างก่อนอ่ะ
ครับออกที่หลังเนาะ
เจ็บอยู่บ่ บ่มีพิษบ่
บ่มีบ่มี
โอ้ยเนี่ยเลือดออกอยู่ ค่อยไปล้างแผลปะ
บ่ มันบ่ได้กัดนะคอยจับน้ำบักจักกันนะ
บ่ เราถึงงูกัดตลอดบ่ โอ้เห็นมันตะไกลละหางอ่ะ หางยังหางงู
แม่นครับทั้งหางทั้งหัวบาดนี่
อีปูกำลังกินงูอ่ะ อีปูกำลังกินงู
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
จักตัวนี่ลูก
เฮ้ยตัวใหญ่
ตัวนี้ฮะ ว้าย
เฮ้ยตัวใหญ่เหรอวะตัวนี้
โอ้ตัวเก่าตัวเก่า
โอ้
โอ้ครับเต็มเลยปลาดุกก็มีปูพร้อม
ใส่ ปลา ปลาดุกพร้อมบ่
ปูปลาดุก
งูพร้อมโอ้งูตัวใหญ่
งู
<laughs> เสียงปูดูมึงงูไอ้มึงไอ้ปลาดุกอ๋อปลาดุกน้อย
ครับปลาดุกน้อย
รุ่นปล่อยสา อ๋อไอ้งูพร้อม ปลางูตัวใหญ่จะดอก
ครับเดี๋ยวเทออกกันเนาะ
เออ ว่างูกัดมืออีกเด้อ จับออกที่ตัวบ่ได้หรอกมั้ง มันจะหนีบมือ
โอ้กลางเลย
อ๋อ
บุญครับ
อือ
ยังไงก็เมื่อกี้
จับมันแบบนี้โอ้โห <laughs> โอ้โห จับแบบนี้เลยครับจับสดๆเลย คืนนี้ไปซอยงานบุญมาครับเลยยังบ่ย่านพริกหนีบปานใด
นี่ครับปลาดุกครับปลาดุก
บัก ไหน โอเค ปลาดุกรุ่นปล่อยสาครับ
ครับ บอล เทครับเทใส่ถุง
อืม อะไรอีกปูแล้วไป
เทเลย
เงามาใส่ตัวนึงหลัง
แต่ปลาดุก
นะมันออกสิบ่เอาใส่เบิดเลย ร่วมใส่ถุงนะ
เดี๋ยวเท่หรอกเราถือไป
มีเมียมัน
ไปบอลเบิ่งอยู่หรอกไป
ไป
ดูดิคอยปลดงูออกกันเด้อ
โพสได้อยู่บ่
ได้อยู่
เอาแล้วแต่
ปลดได้นี่
เอ้ย ระวังกัดมืออีกเด้อ
อีตัวมันเนาะพี่เนาะ
เออ
จังฟุ้งออก
ไปโยนทิม โอ้ย เรือไปสูงเหรอ โอเคเนี่ยเอาเข้าใจไปงานบุญมา
เห็นบุญ
ไปงานบุญมาครับเลยไอ้ นี่โยมมาขึ้นสูง ต้นนี้มึงดู แฟนยี่วะ
ครับ
มีวะ
มี
อู้
โอ้
ปลาคอเธอเสื้อมึงดูมึงดู
คอแล้วคอ
โอ้โห มึงดีดูโอ้พุ่นน่ะ พี่น้องปลาคอเนี่ยเขารอบ ชัวใส่เดี๋ยวขนาดรอบซ้ำนี้เลยตัวซ้ำนี้โอเคนะ
ผ่านเลยเว้ยเขา
ผ่าน โอ้ปลาคอ
ในถุงเขียวกับ สุสีมันจะรุ่นเดียวกัน ครับเดี๋ยวเทให้เบิ่งเด้อ
เทเบิ้งอ่ะ นะครับผมปลาคอ พุ่นนะ เทเบิ้งปล่อยเบิ้งพร้อมได้วันนี้
โอ้ยที่รถมือ
<laughs> นะใส่มึงดู นะครับ มาแล้ว โอเคโอ้เทมึงดูบอล
โอ้ผ่าน
พุ่นนะ
รอบจังหลังรอบจังหลังก่อนลูกพี่
3 ตัว 15เอ้ย 14
คุณ 14
เริ่มมาใส่ตัวหนึ่ง ที่จริงมัน15ลืมใส่ตัวหนึ่งเลยเป็น14ว่างนี่ก่อนนะยันนี่มาเก็บทีหลังอ่ะ เอาลองดู อู้
เอาอีกครับ
เดี๋ยวจะเฝ้านี้เฝ้านี้เออนี่เต็มดู
ครับครับ ห้องพี่
โอ
ปูห้อมป้ลาน้ำ
ปลาคอ อู้มันเท่านี้นะ เดี๋ยวปลาคอพ่อปลาคอพร้อมปูพร้อม
ครับปูห้อมโอ้พี่น้องเอ้ย
ใส่งามอยู่
มัน
ปลาคอ
เกียดเอเลยตอนนี้
ถ้าเทียบกับรอบซ้ำนี้เนาะ ปลาคอซ้ำนี้โอเคอยู่ครับนี่ บนนะ
ของแท้ครับของแท้
เดี๋ยวดู นี่ โอ้โอเค
ใหญ่เนาะพี่เนาะ
เออถ้าเทียบกับรอบซ้ำนี้ใส่โอเคอยู่ครับนี่
อู้ซ้ำนี่ก็ผ่านแล้วพุ่นนะ
นะ ยกขึ้นมาบอล โอเคอยู่ โอเค มันแล้ว
มันหลังสุดท้ายบ่พี่
<coughs> สุดท้ายมั้งนี่สุดท้ายแล้วครับนี่ นี่ยัง
มันถือกี่แล้วบ่
เออคืออยู่อุปุใช่ไหม
เนาะ
เออ ฟืบ อ๋อปลาข้อน้อย
คนนั้นก็อีปู
อีปูปลาข้อตัวนี้สไปซะ
เนาะ
เออ มาเอาอีปูเขา ปลาข้อหน่อยปล่อยเลยครับนี่ ปล่อยเลย
นั่นนั่นนั่นยังไม่ยอมกัน
โอเค เดี๋ยวปูปะ
อี ผ่านโอเค
ผ่านปลาดุกน้อยนี่ปล่อยซะปลาดุกเซฟปลาดุกน้อยดิ
มึงดูมึงดู บอลปล่อยแล้ว
ดูหน่อยใส่เลยครับ
อ๋อ
ใช่ใช่
นี่
เราปล่อยซะปลาดุกน้อย
ปล่อยเลยปล่อยเลย
เพราะเขาได้ปลาข้อใหญ่อยู่ละ นี่ โอเค ปลาดุกน้อยปล่อย โอ้ยอย่าได้ปล่อยคนลงน้ำพร้อมอยู่นี่ <laughs> ปล่อยนะเออ
ไปแล้วพี่
ไปละ เดี๋ยวมาเบิ่งไอ้ ปลาคอไอ้พี่น้องมึงดู
ไป
ลองไอ้เปิดปากดูเดี๋ยวกล้องใส่ไป
เลี้ยงบ่
บ่ว่าต้องก็ได้
บ่ต้องบ่
เออวันนี้ <coughs> นี่พี่น้องเบิ่งนี่ บ่ตัวยกขึ้นก็ได้เดี๋ยวกล้องสอดเข้า ตัวยกขึ้นเดี๋ยวกล้องสอดเข้า นะครับ นี่ที่ปลาคอที่ไอ้มือนี่ครับนี่ โอ้
ตัวใหญ่เนาะพี่เนาะ
ตัวใหญ่ขนาดนั้น
คุ้มนี่เนี่ยผมอ่ะ
ข้างนี้นี่ นี่ครับปลาคอ เลยมันนี่ มึงดู นี่ครับนี่ปริมาณ ปลาคอเลยครับ14หลังเรา14หลังครับ ตอนแรกว่าใส่15หรือไม่ใส่เอาตัวนึงมา นี่ครับไม้ที่ใส่ครับ ไม้ใส่นี่มาไม้งามเลยครับนี่ โอเคครับผม คลิปมื้อนี้สำหรับมื้อนี้พอสมควรครับผม DUM TV ครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยครับผมจาก DUM TV ครับ ขอบคุณหลายครับผมสวัสดีครับ ครับขอบคุณที่ดูคลิปเราถ่ายมานะครับผมจาก DUM TV ครับ